เรียบร้อย ปื๊ด ปื๊ด มันเลยครับรุ่นนี้ อู้ 3-4 บวกแล้วครับ ครับ นานา มื้อนี้ก็มาออกหมายยิงปลานะครับ มาเป็นหมายอ่างเก็บน้ำหั่นล่ะ มากับหมู่นะครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ไปลุ้นนำกันครับ ว่าจะมีตัวให้ยิงหรือบ่นะครับมื้อนี้ แดดดีครับมื้อนี้ บ่ค่อยลมปานใด เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันเลยนะครับ ว่าจะได้โตหรือบ่นะครับมื้อนี้ ไปครับ มาฮอดหมายแล้วนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ลมแฮงครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางพู้นนะครับ ทางหลัง ตัวนี้เป็นทางหน้าฝายนะครับ ไปเบิ่ง ไปจอบเบิ่งทางหางเนาะ ไปลุ้นนำกันครับว่าจะหมานหรือบ่มื้อนี้ ฝูงปลาสร้อยครับ ปลาสร้อยก็หลายครับพู้น มาเป็นฝูงเป็นฝูงเลย นั่งเบิ่งจักคราวครับ นั่งเบิ่งปลาใหญ่ ปลาสร้อยปลาสูดหลายอยู่ครับผม เป็นฝูงเป็นฝูงไป ยังบ่แม่นตัวที่เฮาอยากได้นะครับ เป้าหมายของเฮาคือปลานิล ปลานิลกับปลาช่อนเนาะ ปลานิลกับปลาข่อนะครับ เอา นั่งลุ้นไปนำกันอีกจักคราวครับ เฮาได้ขึ้นต้นไม้ รอเบิ่ง เผื่อมีปลานิลเข้ามาเล่นแถวนี้นะครับ เป็นดินแดงๆ เป็นตาปลานิลเข้าเล่นดีนะครับ นั่งเบิ่งอีกจักคราวเนาะ แดดก็เป็นใจครับ มื้อนี้ลมก็บ่ค่อยลมปานใด โดนอยู่ครับ โดน โดน มาลูกมา มา บักหล่ามา ขึ้นมา ปลาข่อบ่ ดู หลุดแล้ววะ อย่าว่าให้ลงเถอะเว้ย ลงมา มา มา ใส่สิได้ลงเอาแล้วมึง ติดอีก ปล่อยไว้ในน้ำเขาก่อน โดนอยู่ครับตัวนี้ ปลาค่อน่าจะไซส์พอดีงามนะครับ เดี๋ยวลงไปลุ้นข้างล่างนำกันครับว่าตัวใหญ่ปานใดนะ มาครับ ลงไปเก็บก่อนตัวนี้ เอา กลับมาแล้วครับ แต้มแรก เนี่ยมันคือจั่งตัวบ่ใหญ่ปานใด ไซส์งามเติบอยู่ ไซส์งามอยู่ครับ ผูกก่อน อ่ะ แต้มแรก ผูกเก็บนะครับ อ่ะ พี่น้อง ผูกไว้ก่อนครับ ผูกไว้ก่อนเถอะนะ อ่ะ น่าจะโลขึ้นอยู่ครับ โลนิดๆ อยู่ดอก เนี่ยมันในน้ำตัวบ่ใหญ่ครับ เป็นมาใหญ่เติบอยู่ เกือบยิงบ่ทันครับ มันลงก่อน มาครับ น้าๆ นั่งเบิ่งอีกคราวครับ ได้ไปแล้วครับ แต้มหนึ่งมั้งหั่น ว่ามันสิตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะครับ ก็สิไซส์โลบวกอยู่ครับ เบิ่งในน้ำคือจั่งตัวน้อยๆ หนึ่ง มานั่งลุ้นไปนำกันอีกครับ ว่าจะมีตัวให้ยิงอีกหรือบ่เนาะ ว่าจะหมานอีกจักแต้มหรือบ่นะครับ ตอนนี้แดดก็กำลังแฮง ช่วงบ่ายๆ นะครับ ตอนนี้ อากาศดีครับ มีลมก็บ่แฮงปานใด นั่งเบิ่งอีกจักหน่อย ถ้าบ่คือจั่งจะย้ายหมายเนาะครับเนาะ ฝูงทางนี้ก็มี ไปแล้วครับ เข้ากลางหนองอะ โอ้ 3-4 โลบ่อยู่ครับ รุ่น ใส่ 4 โลครับ คาแต่เบิ่งกล้องนั่น โอ้ คาแต่เช็คกล้องครับ ถ้าเบิ่งโตนำกันนะครับเด้อ โอ้ ใหญ่ ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่แฮงครับ มา เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันครับ โอ้ เข้ามาตอนเผลอครับมัน โอ้ อยู่เลิกๆ ครับ บ่รู้ว่าถืกส่ำใดนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นนำกันครับ รอลุ้นนำกัน ครับ มาลุ้นปลานิลใหญ่นำกันครับ บ่รู้ว่าถืกไสนะครับ มาตอนเผลอครับนะ ยอมแล้วครับ ผมมาแล้ว มาตอนเช็คกล้องพอดีนะครับ ถ้าเบิ่งนะครับว่าสิใหญ่ปานใด เบิ่งครับ กำลังมาแล้ว เข้าตอนทะลุบ่ โอ้ บ่ทะลุบ่ สิได้ซ้ำบ่เนี่ย โอ้ เป็นตาได้ซ้ำนะ สิได้ซ้ำอีกอะ โอ้ บ่ทะลุครับ ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำก่อน เป็นตาได้ซ้ำบ่ล่ะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างนำกันครับ เอาปืนลงไปนำกัน เพื่อได้ซ้ำนะครับ เพราะว่าแนมเห็นมันก็บ่ทะลุครับ บ่ทะลุ โอ้ บ่ทะลุครับ บ่ทะลุ เดี๋ยวลงไป โอ้ มาตอนเผลอพอดี ถ้ามันแฮงๆ ก็สิได้ซ้ำนะครับ มาลุ้นนำกันครับว่าจะใหญ่ปานใดเนาะ เบิ่งในน้ำว่าจะ 2 บวกอยู่ครับตัวนี้ ลูกดอกบ่ทะลุครับ เรียบร้อย ปืด ปืดมันเลยครับรุ่นนี้ อู้ 3-4 บวกแล้วครับ โอ้ ใหญ่ครับ อู้ ทะลุอย่างเดียวครับ ปาด อู้ ปาดครับ 4 บวกครับรุ่นนี้ อู้ ตัวใหญ่ครับ โอ้ โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่ เข้าเต็มๆ เลย แต่บ่ทะลุครับ ทะลุไปอย่างเดียว ใส่ครับ โอ้ อย่างใหญ่เลย เอาเชือกก่อนครับ โอ้ น้ำปลาค่อเนี่ย ปลาค่อนะครับ แต้มแรก อันนี้แต้มที่สองครับ โอ้ ใหญ่แฮงครับ จุ่มน้ำไปคือเก่าครับ ปาด ใหญ่แฮงครับ ปลานิลตัวนี้ โอ้โห จะน็อกหรือเปล่า ว่าติดเต็มๆ เลยนะครับ โอ้ ใหญ่ครับ นั่งเบิ่งอีกจักคราวครับ นั่นน่ะ นั่งเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับ ได้สองแต้มแล้วครับมัน เอามาลุ้นนี่ครับ ว่าจะมีโตให้ยิงอีกหรือบ่เนาะ อากาศดีๆ ครับ ครับผม นี่ก็เป็นผลงานของมื้อนี้นะครับ ผลงานของมื้อนี้ ตัวนี้ใหญ่แน่นะครับ ตัวนี้ ไซส์ 3 โลขึ้นนะครับ หรืออาจจะถึง 4 โลก็ได้เนาะ ครับ ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ อีกสองตัวนี้ประมาณ 7-8 ขีดนะครับ มื้อนี้ได้สี่แต้มนะครับ หลุดไปแต้มหนึ่ง แต้มที่ห้าก็น่าจะรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าก็หลุดคือกัน เพราะว่ายิงถืกหางวินๆ นะครับ เอา ผลงานของมื้อนี้นะครับ ปลาค่อใหญ่ตัวนั้นก็เอาให้หมู่ไปแล้วนะครับ ให้หมู่ไปต้มเนาะ อ่ะครับ ผลงานของมื้อนี้ครับ แจ่มครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ มื้อนี้หมานครับ